สวัสดีค่ะ
เริ่มแล้วนะครับอยากให้คุณวินพูดถึง
ใช่
RABBITMOON สามปีหน้าเป็นไงบ้างปีหกแปด
โอเค สวัสดีครับทุกท่านครับก็ Rabbit Moon ครับจริงๆเราเริ่มต้นจากการเป็น Talent Management เป็นค่ายเพลงนะแต่ว่าเราพัฒนาจากการเป็นธุรกิจ music นะครับคือ Rabbit Moon Music เนี่ยปีหน้าเนี่ยเราก็เพิ่ม Line Up ของเราครับกลายมาเป็น Rabbit Moon Showbiz ด้วยนะครับซึ่งเราจะกลายเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตทั้งปีปีหน้านะครับจริงๆแล้วแผนของเราปีหน้าเนี่ยเราตั้งใจไว้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
เยอะมาก
คอนเสิร์ตมีทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับซึ่งน่าจะมีเกือบทุกเดือนเลยในปีหน้านะครับแล้วก็คอยติดตามชมว่าปีหน้าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าคอนเสิร์ตแรกที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับคอนเสิร์ตของ Rabbit Moon นะครับในปีหน้าก็คือ Rabbit to the Moon นะครับ สองพันยี่สิบห้า Presented by The Concert Application นะครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตรวมศิลปินเกาหลีนะครับทั้งหมด เจ็ด กลุ่มศิลปินด้วยกันนะครับ Non-stop ห้า ชั่วโมงนะครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็เราจะจองบัตรนะฮะเป็น Early Bird เนี่ยนะครับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่า Early Bird ไม่นานนะครับผมหวังว่าจะมีความโซเอาภายในเร็วๆด้วยนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับ สื่อมวลชนทุกคนเลยนะฮะที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับมีทั้ง ซี พี ที แอนด์ บี นะครับแล้วก็มีทั้งกลุ่มของ วี จี ไอ
เยี่ยม
บี เอ็ม เอ็น นะครับที่มาช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนให้งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ
อย่างความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ในการเลือกศิลปินเป็นยังไงบ้างเพราะค่อนข้างที่จะแตกต่างมีแรปมีป๊อปมี girl group มีเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเลือกยังไง
ใช่ครับ
อ่า
ผมผมผมบอกนี่ฮะว่าการคัดเลือกศิลปินเนี่ยเราต้องบอกว่าเราแทนใจคนดูก่อนว่าถ้าคนดูอยากจะไปดูศิลปินกลุ่มเดียวเนี่ยคุณอยากจะดูอะไรนะฮะและเราก็เลือกศิลปินกลุ่มนั้นเนี่ยมาโชว์ในงานเหมือนกับคุณได้ไปดูเจ็ดคอนเสิร์ต แต่คุณดูในคอนเสิร์ตเดียวแหละครบถ้วนเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละศิลปินเนี่ยเขาไม่ได้เล่นน้อยๆนะฮะเขาเล่นประมาณสี่สิบห้านาทีทุกกลุ่มเลยนะฮะดังนั้นคอนเสิร์ตเราถึงยาวถึงห้าชั่วโมงด้วยกันนะครับแต่ว่า line up เดี๋ยวคุณคุณไผ่จะเล่า line up ให้เราฟังว่ามีใครบ้าง
ได้ จริงๆอะค่ะในในส่วนของ Line Up อะค่ะถ้าจะบอกว่าเออเรียกว่าเราเน้นความหลากหลายละกันนะคะความหลากหลายเนี้ยค่ะก็คืออย่างแบ็คยอนนะคะแบ็คยอนคืออย่างที่รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าหูเคลือบทองเนาะในส่วนของตัวซิโก้ค่ะซิโก้คือ legend ฮิปฮอปถามว่าเราเอาป๊อปมาผสมผสานกับในส่วนของฮิปฮอปเพราะว่าอยากให้มันเกิดความหลากหลายให้เกิดความสนุกนะคะ The Rose The Rose จะมาโชว์ในรูปแบบที่เป็น full band นะคะความพิเศษของ The Rose คือมาแบบ full band เลยนะคะแล้วก็เขาเป็นวงที่ไปเล่นที่โคเชล่ามาแล้วเพราะฉะนั้นการันตีฝีมือการันตีความสามารถนะคะแล้วก็ในส่วนของพาวค่ะเราต้องมา เขาเรียกว่าสนับสนุนเด็กไทยนะคะ น้องยอชนะคะ ที่อยู่ในวงพาวนะคะ แล้วก็น้องเพิ่งเดเดบิวต์มานะคะ แล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าสดใหม่ แล้วก็ตอนนี้มีกลุ่มแฟนคลับแบบเยอะแยะมากเนี่ยค่ะเรียกร้องอยากจะดูโชว์เต็มๆของพาวนะคะพาวก็คือจัดให้เรา สี่สิบ นาทีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Kep เลอร์ค่ะ Kep เลอร์เนี่ยจะเป็นวงที่เป็นน้องใหม่นะคะ ที่ยังสดใหม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของกลุ่มเด็ก Gen Z นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรวมในส่วนของศิลปินกลุ่มที่หลากหลายมาก ยังไม่จบแค่นี้เรายังมีอีก สอง เบอร์คอยติดตามต่อใน Rabbit to the Moon Page ได้เลยค่ะ
แล้วก็สถานที่จัดงานในครั้งนี้ครับเวลาเราไปคอนเสิร์ตที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้ที่เป็น festival เนี่ยมักจะต้องไป outdoor ใช่ไหมฮะแต่ว่าครั้งนี้เราจัด indoor ในห้องแอร์ครับที่ Impact Challenger ฮหนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งใหญ่มากนะฮะจุคนได้ทั้งหมดเรียกว่า สี่หมื่น ได้นะฮะแต่ว่าเราขายบัตรเพียง สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งเท่านั้นนะครับดังนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับกดบัตรกันได้ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับครับผม
อืมอย่างแล้วอย่างแล้วปิดมูลมอง showbiz ในปีหน้าเป็นยังไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้เราแถลงว่าเราจะปั้นศิลปิน girl group กับบอยแบนด์เยอะปีหน้าเรามองเรื่อง
ครับ
showbiz เป็นยังไงบ้าง
จริงๆศิลปินเก่าของเราเนี่ยที่ยังมีอยู่ปีหน้ายังคงเต็มปีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรื่องของ showbiz ในปีหน้าเนี่ยเราจะมีตั้งแต่ คอนเสิร์ตเกาหลีนะครับคอนเสิร์ตต่างประเทศที่ไม่ใช่เกาหลีนะฮะคอนเสิร์ตที่เราจัดในเมืองไทยและเราจัดในเอเชียด้วยนะฮะเรียกว่าเราจะเป็นทำแบบทัวร์ แบบครั้งใหญ่อะนะฮะ จริงๆเราตั้งใจไว้ยังอุบตัวเลขจำนวนคอนเสิร์ตไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตั้งใจแบบนี้เลยจะมีทั้งคอนเสิร์ตไทยคอนเสิร์ตเกาหลีคอนเสิร์ตต่างประเทศจัดในไทยจัดในประเทศต่างๆนะครับเรียกว่าเป็นทัวร์ครั้งใหญ่ทีเดียวครับ
เดี๋ยวเสริมพี่วินนิดนึงแล้วกันค่ะ ก็คือในส่วนของ Rabbit Moon Corp นะคะ เราอะจะมีการเขาเรียกว่าแตกมาเป็นสองขายแบบอย่างชัดเจน คือในส่วนของ Rabbit Moon Music แล้วก็ Rabbit Moon Showbiz นะคะ ในส่วน Rabbit Moon Music เราก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ ในการผลักดันศิลปินไทยนะคะ T-pop ไปสู่ในระดับ global นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Showbiz นะคะ ก็เพื่อเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อมามาเป็นหนึ่งในผู้จัดนะคะในในส่วนของการเป็นผู้จัดรายใหม่นะคะ แล้วก็อยากจะให้พัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงไทยค่ะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของเราด้วยค่ะ
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีไปต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันตรงนี้มันเป็นยังไงครับผมสเกล
ที่เราวางไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าก็คงจะเป็นศิลปินที่ เอเชียชื่นชอบนะครับและเราก็จะนำเขาเนี่ยไปทัวร์
เป็นเวเป็นเอเชียทัวร์
ครับ
เป็นเอเป็น Southeast Asia Tour หรือ
อ่าเป็นเป็นเอ
Asia Tour ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วศิลปินไทยเราก็พร้อมที่จะผลักดันไปสู่
ครับประมาณนี้ครับ
Southeast Asia และเอเชียเช่นกัน
ครับ
อย่างครึ่งปีแรกอาจจะมีคอนเสิร์ตนี้แล้วมีคอนเสิร์ตไหนที่สามารถ spoil ได้ไหมว่า เป็นความพิเศษที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น
เราเราเก็บไว้ก่อนดีกว่านะฮะเก็บไว้ก่อนเราอยากให้เน้นที่ Rabbit to the Moon กันก่อนครับแต่ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะแถลงข่าวอีกอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีคอนเสิร์ตอะไรบ้างนะครับเชื่อว่าคอนเสิร์ตไทยเองก็พยายามจะจัดในสิ่งที่คนอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับ
อ่านอยากให้ฝากคอนเสิร์ตครับจะได้เห็นเมื่อไหร่หรือว่ายังไง
โอเคก็ต้องขอฝากนะครับ Rabbit Moon นะครับคราวนี้เรากลับมาจัดเป็นผู้จัดนะครับคอนเสิร์ตจริงจังแล้วนะครับดังนั้นขอฝากคอนเสิร์ต Rabbit to the Moon Festival สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเราจะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หกสิบแปด นะครับขออภัยครับแล้วก็เราเนี่ยเปิดจองบัตรนะครับเป็น Early Bird ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่าจองบัตรกันได้ที่
เดี๋ยว คอนเสิร์ตแอปพลิเคชันค่ะ
The Concert Application นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เสิร์ชก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ